สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าแล้วครับข้างหลังก็จะมีรถวิ่ง นะ เยอะมากเลยตอนนี้ตลาด เจ้าจอมนี้เปลี่ยนไปมากครับ ข้างหลังผมนี้จะเป็น ที่ เขาเรียกว่าสระน้ำลากูล นะมีร้านอาหารมีร้านบุฟเฟ่ ร้านคาเฟ่ร้านอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านท่านใดเคยมาบอกเคยมาด้วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าซอยสามทับหนึ่ง ที่นี่จะมีตลาดครับตลาดต้นไม้เดี๋ยวผมจะพาชมกันแล้วกันคร่าวๆเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะฮะจะเปิด meeting ในวันที่สิบห้าเสาร์ที่สิบห้าเดือนนี้นะครับอาทิตย์หน้านี้เอง นะก็เลยมาเตรียมสถานที่เดี๋ยวไปดูกันครับในรายละเอียด ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับเป็นลากูนนะฮะทำเป็นที่พักที่ตั้งแคมป์นะครับมีร้านอาหาร ครบเลยครับ นะที่ถ่ายจากระยะไกลนะครับเป็นสระ พื้นที่ประมาณ น่าจะอยู่ที่สองร้อย ไร่หรืออย่างไรเนี่ยฮะ นะครับมีร้านอาหารพร้อมเลยใครมีโอกาสก็แวะเวียนมานะครับ มีร้านอาหารมีลากูนอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูต้นไม้บอนไซเราดีกว่านะครับ นะผมก็ถ่ายไว้เผื่อท่านต้องการที่จะมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าของเรานะครับก็อยู่ที่ห่างจากมีนบุรีนะฮะประมาณห้ากิโลเมตรนะครับอยู่ที่ซอยร่มเกล้าสามทับหนึ่งนี่เองนะครับท่านมาก็ไม่ไกลครับจากมีนบุรีอยู่ตรงมหาลัยเกษมบัณฑิตนี่เองครับแล้วก็อยู่ซ้ายมือ ถึงตลาดทองปักหมุดมาได้ครับในยุคสมัยนี้สบายมากเลยก็มี ต้นไม้ เยอะแยะไม้ดอกไม้ประดับ นะครับวัสดุอุปกรณ์ในการ ทำสวนนะครับพร้อมเลยกระถางต้นไม้มีทุกเกรดทุกขนาดครับ ก็คงจะต้องใช้บริเวณนี้ครับด้านหลังของตลาดเลยนะครับวิ่งเข้าไปสุดด้านหลังนะครับเป็นที่ meeting นะครับหน้าร้านตรงนี้แหละครับ นะ ด้านหลังของตลาดก็จะมีที่ลานจอดรถนะครับ นะมีทั้งหมดสี่ซอย นะต้นไม้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมพามาเยี่ยมชมของมิตรภาพบอนไซ นะพี่บาสพี่บาสนะฮะเตรียมโหเตรียมโชว์ meeting นะครับพี่โก้นะ นะโอ้โหนี่แต่งร้านใหญ่เลยนะครับเพราะนั้นแวะมาดูได้ครับไม้เยอะแยะเลย นะมิตรภาพบอนไซนะครับอยู่ซอยสามในตลาดของเรานี่แหละ นะยังไม่ไปไหนยังเหนียวแน่นอยู่ มาดูนะกิจการร้านค้าเจริญ ก้าวหน้านะ
กำลังจะร้าน
นะนะนะเตรียมรับ meeting นะ
เอาร้านเอาไม้ไปโชว์ที่
เออมาโชว์ด้วย
ติ้งนั่นแหละครับ
เออนะโชว์แล้วก็ใครสนใจก็แวะมาที่ร้านนี่แหละไม่ยากหรอกขอมารู้จักก่อนนะ มีเยอะสวนป่ามะขามตะโก หมู นะครับมาดูเอาแล้วกันนะครับมีไม้หลักร้อยหลักพัน หลักหมื่น นะครับ มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ มิตรภาพบอนไซนะครับ นะหมุนให้ดูสามร้อยแปดสิบองศาเลยเอ้ยสามร้อยหกสิบองศาเลย นะครับนี่มะขาม ต่อมะขามนะครับสร้างทรงต้นแล้วนะ นี่กำลังแต่งร้านเลยนะครับก็ให้ บอกพิกัดท่านก่อนแล้วกันนะครับมีโอกาสก็แวะมาแล้วครับจะมาก่อนก็ได้นะ เสาร์ที่ห้าก็มาอีกนะ meeting ได้นะครับมาแวะมาซื้อมาหา นะครับมาสร้างงานด้วยกันนะครับวัตถุดิบมีเยอะเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับร้านบางลูน นะมีอยู่สองสามร้านอยู่ครับที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้า อันนี้เป็นหลินซาน หลินซานหลินซามนะครับหรือม่วงเจริญ ดอกสีม่วงนะครับ เนี่ยเพียบเลยเนี่ย นะไม้ชนิดนี้สวยงามนะสร้างงานบอนไซได้ด้วย แล้วก็จะไปเลี้ยงประดับนะเป็นไม้ดอกก็ได้ครับแต่ว่าต้องเข้าใจหน่อยลักษณะนิสัยของไม้แต่ละชนิดก็ถามเจ้าของร้านกันเลยกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อไปครับ อ่าสวัสดีครับพี่จิ๊ด
ครับสวัสดีครับ
นะจิ๊ดเจนบอนไซเจ้าจอมไหมเนี่ย
ครับผม
ตัวเป็นๆเลยครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเขามีมะขามโชว์
ยังยังยังมีอยู่ครับผมมะขาม
ยังมีมะขามติดฝักไว้ไหนอ่ะไม่เอามาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววันงานเอามาให้ดูครับ
วันงานเอามาโชว์หน่อยนะ
ครับผม
ไม่ใช่เอาไว้ที่บ้านนะ
อ่าครับ
ตอนนี้กลัวหายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันงานเอามาให้ดูครับว่าทำติดฝักทำยังไง
ของแพง ไอ้อันนี้อันนี้บิดโหนี่มะขามเก่าแก่เลยนี่เนี่ย
เก่าเก็บครับ
เก่าเก็บแล้วก็ถ้าถ้าติดฝักมาเป็นเรื่องนะเนี่ย นะพวกพวกนี้รุ่นติดฝักนะเนี่ยนะครับเตรียมไว้ให้ เอาไว้ให้แฟนคลับดู
ได้ เดี๋ยวมาดูได้เลยครับวันงาน
นะมาดูได้เลยนะเนี่ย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 
ครับผม
นะครับกระถางก็ยังมีเนี่ยผมได้มาใบหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อันนี้แบบขายแบบราคาเซลล์
นะนะถูกๆเนี่ยเดี๋ยวสั่งมาใหม่
ใครใครอยากได้มาดูได้
สั่งมาใหม่สั่งมาใหม่ เอาเดี๋ยวเจอกันนะครับวันวันงานนะพี่จิ๊ดนะสิบห้าเสาร์ที่สิบห้านะครับสิบห้าเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม ครับครับ ครับผมครับผมเดี๋ยวมาเจอกันครับผม
เจอพี่จิ๊ดเนี่ยยังยังยังอยู่นะเนี่ยในแบรนด์เนมยังอยู่นะครับจี๊ดเจนบอนไซยังอยู่นะครับ
ครับผม
นะไม่ธรรมดานั่นเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับพี่จี๊ดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไม้ใบก็พอมีครับไม้ด่างไม้ใบไม้ประดับนะครับปลูกบ้านไปประดับบ้านประดับช่องเราสวยงามนะครับมีเยอะแยะนะครับไม้เขียวไม้ด่าง พร้อมนะครับ ถูกๆนะครับไม่แพงเราขายแบบเซลเซลราคากันเอง นะ เนี่ยท่านก็แวะมาดูได้นะครับที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมเรานี่แหละนะครับ เนี่ยครับไม้ใบสวยงามมากอันนี้โชคเก้าชั้นครับ สวยมากเลยครับต้นนี้ต้นใหญ่ นะราคาไม่แพงครับช่วงนี้นะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นไม้เขียวครับ ไม้เขียวไม้ด่างไม้สารพัดเลยครับ สุดยอดเลยนี่ร้านบางมูบางมู ร้านยีมูครับ นะ อ่าสวัสดีครับยีมูครับ โอ้โหมาเนี่ยเนี่ยยีมูฮะ ไม้สวยๆเลย มาดูไม้ครับโปรโมทตลาดต้นไม้เจ้าจอมนะครับทุกท่านนะ แวะมาได้เลยไม้ใบสวยงามจริงๆราคาถูกนะครับ เออนี่ร้านบังรูนบอนไซบังรูนยังอยู่นะครับบังรูนบอนไซ มาดูบอนไซบังรูนก่อน ตอนนี้บังรูนยังไม่กลับจากที่ทำงานครับผมมาแวะดู มีหินครับมีหิน นะหิน อันนี้เป็นเป็นโซนบอนไซของบังรูนนะ นะเป็นวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซสวยงาม นะครับ โอ้โหนี่มีหินเพียบเลยครับหินเยอะหินเยอะ นะ เป็นหินน้ำหน่อครับหินน้ำหน่อไว้สำหรับเกาะหิน ไม้จัดรากเกาะหินประมาณนี้ครับ นะพอมีครับพอมี นะตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้านะนี่ร้านบังรูนบอนไซ นะครับ เอาบังรูนเขามีอะไรดีเนี่ย อ๋อมีมะพร้าวครับมะพร้าวบอนไซเอาใครอยากจะดูมะพร้าวไฟมะพร้าว โอ้โหหลากหลายชนิดครับ เนี่ยมะพร้าวบอนไซต้อง มาคุยกับบังรูนนะครับใครที่ทำมะพร้าวอยู่ นะครับเนี่ยโอ้โหเกลี้ยงเลย เนี่ยไม่หลุดนะรับรองไม่หลุดถ้าหลุดเราก็จะเจาะร้อยไว้ครับ <laughs> เนี่ยการดูแลกะลาเขาจะเอาผ้าชุบน้ำ นะครับไม่แห้งซะทีเดียว อันนี้มะพร้าวสองหน่อ สองหน่อในกะลาเดียว นะครับ อันนี้กำลังสร้างครับ อันนี้เป็นมะพร้าวไฟ นะ เอาละครับของบางรูนเขาก็มีมีดีมีขายดีอยู่นะครับ โอ้เขามีกระถางด้วยมีกระถางด้วย กระถางบางเลาะเลยส่งที่นี่เพียบเลยมีทุกขนาดเดี๋ยวไปดูใกล้ๆมีวัสดุปลูกเทียนทะเลด้วยนะครับอันนี้หอยหอยทะเล ดีมากเลยนะครับ นะกระถางมีทุกขนาดครับ ขนาดไซส์ใหญ่หน่อยหนึ่ง จะเป็นวงรีและกลมนะครับ รับประกันคุณภาพได้ของบางเลาะนะครับส่งทั่วประเทศ ที่นี่มีจำหน่ายนะครับ โอ้โหนะมีครบมีครบเพราะนั้นคราวนี้มา meeting เตรียมตังมาอย่างเดียวนะครับ <laughs> นะมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมในการสร้างงานบอนไซครับ อันนี้เคนบอนไซนะครับยังอยู่ เคนยังอยู่นะครับ มีตะโก นะตะโกโชว์อยู่ นะเคนมือบอลนะเคนมือบอลบอนไซด้วยบอลด้วยนะครับเคนสวัสดีครับเคนยังอยู่นะครับสวัสดีครับคุณเคน โอ้โห หน้าคุ้นๆนะฮะเนี่ยบอนไซมือบอล บอลได้บอนไซนะครับได้หมดเลย นะฟาโรห์หลายอาชีพ อันนี้ชานบอนไซ ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วดูได้ครับดูได้ เพราะมีไม้มีวัตถุดิบครับในการสร้างงานอยู่ นะครับเราลอดดูมองลอดเข้าไปก็ได้ โอเคเลย นะครับอันนี้แวะมาดูได้ครับเปิดทุกวันเหมือนกันมีไม้ เล็กกลางใหญ่ ไม้ตั้งแต่หลักร้อยหลักพัน นะครับงานบอนไซนะครับเดี๋ยวมาดูได้ครับชานบอนไซเปิด เปิดทุกวันครับ นะครับเพราะนั้นนี่ร้านบอนไซนอกนั้นก็จะเป็นร้านของ ป๋าแดงนะครับป๋าแดงเจ้าเก่านะคุณประยูน อยู่ครับวัสดุอุปกรณ์พร้อมครับ โหนี่ขึ้นป้ายรับจัดสวนทำเองนะครับเนี่ยป๋าแดงนะครับ จำป๋าแดงได้ไหมครับมิราเคิลฟู้ดนะครับใครดูมิราเคิลฟู้ดนั่นแหละครับ นะยังอยู่ยังหนุ่มเหมือนเดิมอยู่ครับยังหนุ่ม นะคนนี้ครับ <laughs> เนี่ยยังหล่อเหมือนเดิมอยู่มิราเคิลฟู้ดนะฮะจำได้ยอดวิวสองแสนนะครับ เนี่ยคนนี้นะครับ มิราเคิลฟู้ดยังมีอยู่นะป๋านะ
ใช่ยังมีอยู่
มีนะฮะมิราเคิลฟู้ดต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ อ่าอะไรนะของญี่ปุ่นนะ มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นก็มีนะครับเพราะนั้นติดต่อ นี่เลยนี่เลยส้มจี๊ดมีคนถามนะจี๊ดส้มจี๊ด นี่ไงส้มจี๊ดก็แวะมาดูได้นะครับในตลาดต้นไม้เจ้าจอมเรามีกำลังสุกสะพรั่งเลยครับ นะครับมีทุกไม้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันวันที่เสาร์ที่สิบห้านะครับ เดือนตุลาคมก็คืออาทิตย์หน้านี้เองนะครับ meeting มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับจะลงทุกวันแหละครับคลิปตรงนี้ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ